รูปเก่าแก่ที่สุดในกรุงละโว้สมัยนั้นครั้นเมื่อพศหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า พระราชบิดาของพระนางจามเทวีมอบให้มาประดิษฐานไว้ณที่นี้ ของเก่าโบราณถือว่าเก่าที่สุดในที่นี่เลยคือนั่นแหละ
อยู่ข้างใน
มาจากเมืองละโว้มาจากเมืองลพบุรี เพราะฉะนั้นเขาเลยป้องกันอย่างแน่นหนา
แล้วแล้วแล้วมีเหมือนกับ โอ้พระแม่เออพระจามเทวีอยู่ข้างใน นั่นไงองค์เล็กอ่ะที่ยืนอยู่ข้างหน้าข้างหน้าปกอ่ะ
อ๋อพระแม่ พุทธรูปของโบราณ
ใช่
ว่าเรา
ใช่
เรียกว่าพศ
ข้างในนู่นน่ะค่ะ ข้างใน อ๋อถึงทำ
ชื่อเดิมว่าหลวงพ่อศิลาคือทำจากหินหลวงพ่อศิลา คล้ายๆกับหลวงพ่อศิลาที่ สุโขทัย
แต่สวยนะสี ยืนอยู่หน้า
เพราะมันแก่แล้วเลยยังสาวอยู่ เจอเลยชอบ
ปกติคนจะเวียนเทียนที่เจดีย์ไม่ได้เข้าใน ไปซูมภาพด้านในหลวงพ่อใกล้ๆองค์พระนะเอาองค์พระนะองค์พระเอาใบหน้าชัดๆนานๆถ่ายพระนานๆเนี่ยหลวงพ่อศิลาอายุหนึ่งพันสองร้อยพศหนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ถือว่าเก่าที่แก่ที่สุดในที่นี้ มาจากเมืองละโว้มาจากลพบุรีมอบให้พระนางจามเทวีเอามาที่นี่ โยมไม่ได้เข้าชมแล้วคนส่วนใหญ่มองข้ามเดินผ่าน
ตรงไหน ตรงไหนครับ
โยมแม้กระทั่งเสานี่โยมโบราณนี่โยมนะไม้นี่ก็เป็นร้อยปีแล้ว
อ่าเชิญนั่งเลย ไม่อาย
ไอ้โยมถือนำนะโยมถือนำเลย
น้อง น้องมาสวดมนต์กราบก่อนนะคะกราบสามครั้งก่อนนะคะพุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเท วมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ กราบค่ะ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิพุทธชาลปริเขเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสตสหัสสานิธัมมชาลปริเขเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตา สัตโยชนะสหสหัสสานิสังฆชาลปริเขเต ราคันตุสุราคันตุ
กล่าวพร้อมกันเป็นคำบูชานะคะ คำบูช
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
นะมามิหัง
นะมามิหัง
ตังภควันตัง
ตังภควันตัง
พุทธเมตตัง
พุทธเมตตัง
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณสัมปันโน
วิชาจารณสัมปันโน
สุขโต
สุขโต
โลกวิทู
โลกวิทู
อนุตตโร
อนุตตโร
ปุริสธรรมสารถิ
ปุริสธรรมสารถิ
สัทธา
สัทธา
เทวมนุสสานัง
เทวมนุสสานัง
พุทโธภควาติ
พุทโธภควาติ
พุทธเมตตัง
พุทธเมตตัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
พุทธพุทธานุภาเวนะ
พุทธพุทธานุภาเวนะ
ธัมมะเมตตัง
ธัมมะเมตตัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
ธัมมะธัมมานุภาเวนะ
ธัมมะธัมมานุภาเวนะ
สังฆเมตตัง
สังฆเมตตัง
จิตตังมะมะ
จิตตังมะมะ
สังฆสังฆานุภาเวนะ
สังฆสังฆานุภาเวนะ
ขอพระพุทธานุภาพ
ขอพระพุทธานุภาพ
ธัมมานุภาพ
ธัมมานุภาพ
สังฆานุภาพ
สังฆานุภาพ
พุทธบารมี
พุทธบารมี
ของพระพุทธเมตตา
ของพระพุทธเมตตา
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บูชาแล้ว
ได้บูชาแล้ว
จงมีอานุภาพ
จงมีอานุภาพ
พลานุภาพ
พลานุภาพ
บุญญาฤทธิ์
บุญญาฤทธิ์
อันยิ่งใหญ่
อันยิ่งใหญ่
อำนวยพร
อำนวยพร
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
ส่งผลให้ข้าพเจ้า
จงตั้งมั่น
จงตั้งมั่น
ในสัมมาทิฏฐิ
ในสัมมาทิฏฐิ
ตลอดชีวิต
ตลอดชีวิต
ขอให้ครอบครัว
ขอให้ครอบครัว
ธุรกิจการงาน
ธุรกิจการงาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงชนะตลอด
จงชนะตลอด
ปลอดภัยตลอด
ปลอดภัยตลอด
ร่ำรวยตลอด
ร่ำรวยตลอด